แมนยูเตรียมโละ สิบสาม นักเตะในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครอยากได้บทวิเคราะห์วิจารณ์เชิงลึกบทวิเคราะห์วิจารณ์ดีๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยนะครับหากใครสนใจรับข่าวสารนะครับหรือบทวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีข่าวว่าจะโละนักเตะถึง สิบสาม คนออกจากทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับโดยข่าวนี้นะครับที่มาที่ไปจาก Daily Mail นะครับก็มีรายงานข่าวว่าแมนยูนะครับเตรียมโละ สิบสาม นักเตะออกจากทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อเป็นการปูทางในการซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์คนใหม่มาสู่ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนวิกเตอร์โอซิมเฮนเป็นต้นนะครับโดยทางแมนยูไนเต็ดนะครับในการโละนักเตะครั้งนี้เนื่องจากเป็นการปรับเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรด้วยนอกจากนี้นะครับในการโละนักเตะในครั้งนี้นะครับยังเป็นการปรับเพดานค่าเหนื่อยให้มันสมดุลกันและเป็นการปรับให้อยู่ในกฎของ FIFA Fair Play นะครับซึ่งในเวลานี้นะครับ สิบสาม นักเตะที่มีรายชื่อจะโดนปล่อยนะครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างแอนโทนี อีแลงกานะครับดาวรุ่งซึ่งถือว่ามี สิบสอง สโมสรให้ความสนใจตัวเขาอยู่ณเวลานี้ครับซึ่งเจ้าตัวนะครับก็อยากย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับเพราะต้องการหาความท้าทายใหม่ๆคนที่สองนะครับเป็นเอริกบายี่เลยครับซึ่งตอนนี้เล่นในสัญญายืมตัวนะครับกับทางโอลิมปิกมาร์เซย์แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่มาร์เซย์เลยครับเพราะผลงานฤดูกาลนี้กับมาร์เซย์ไม่ค่อยดีเลยครับแต่ก็เชื่อว่าแมนยูจะปล่อยอย่างแน่นอนครับส่วนคนอื่นๆที่เหลือนะครับที่แมนยูจะปล่อยนะครับก็จะมีนักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กควายครับซึ่งฟอร์มการเล่นตอนนี้ก็ตกไปเป็นตัวสำรองซะแล้วนะครับรวมไปถึงอารอนบานบิซาก้านะครับอเล็กเตลเลสครับซึ่งตอนนี้อยู่ในสัญญายืมตัวกับเซบีย่าครับแล้วก็มีดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับแบรนดอนวิลเลียมครับแล้วก็อองโตนี่มักซิยาวซึ่งมักจะมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับกลุ่มรายชื่อนักเตะเหล่านี้นะครับที่จะโดนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยออกจากทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรส่วนในขณะนี้นะครับทีมงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องการซื้อขายนะครับก็ได้มีการติดต่อนักเตะไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับอย่างทางเชเรมี่ฟิมปงนะครับฟูลแบ็กของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ทางเอริกเทนฮากเองครับตามในรายงานข่าวก็บอกว่าต้องการอัปเกรดนักเตะครับให้มีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นในแต่ละตำแหน่งครับ สองคู่ชูชื่นในคืนนี้ของผมครับคู่แรกครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยครับในเวลาตีสองตรงครับวันนี้จะเล่นเกมที่ เอ ที เอส Stadium ครับเปิดบ้านรับการเยี่ยมทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างแมนซิตี้ผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากครับชนะคู่แข่งรวดมาแปดนัดติดต่อกันนะครับและสิ่งที่สุดโหดสำหรับพวกเขาเลยในฤดูกาลนี้ครับนั่นก็คือการเล่นที่ เอ ที เอส Stadium ครับยี่สิบสี่นัดหลังสุดในการเล่นที่บ้านตัวเองชนะคู่แข่งไปยี่สิบสองครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือสถิติ การเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ทั้งหมดนะครับของแมนซิตี้ถือว่าดีมากๆตัวหลักวันนี้ครับลงเล่นกันได้ครบครับสามประสานในเกมรุกครับอย่างพวกเออร์ลิงฮาแลนด์ริยาสมาเลสแจ็คกีลิชครับตัวปั้นเกมอย่างเควินเดอบรอยแดนกลางครับอย่างอิลคายกุนโดกันโรดรีแล้วก็เกมรับครับนำทัพโดยรูเบนดิอาสครับก็ถือว่าปึกพอสมควรเลยครับวันนี้เปิดบ้านครับรับการมาเยือนทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับของโทมัสทูเคิลซึ่งบาเยิร์นในยุคของโทมัสทูเคิลครับเล่นไปสามนัดนะครับชนะคู่แข่งไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับหลายๆอย่างอาจจะต้องดูปรับจูนกันต่อไปนะครับเพราะเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมแค่สามเกมเองครับสำหรับทางโทมัสทูเคิลนะครับหลายๆอย่างอาจจะยังไม่กลมกล่อมอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับพูดถึงความลงตัวแล้วนะครับการที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาคุ้นเคยกับทีมชุดนี้ของแมนซิตี้เป็นอย่างดีส่วนโทมัสทูเคิลเพิ่งคุมบาเยิร์นนะครับดังนั้นผมก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาดูดีกว่าพอสมควรเลยครับโดยเฉพาะเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยก็เชื่อว่าทีมอย่างแมนซิตี้น่าจะสามารถเอาชนะบาเยิร์นมิวนิคของโทมัสทูเคิลไปได้เลยครับคู่นี้เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีให้เชียร์ทีมอย่างดันดีไปได้เลยครับทีมจ่าฝูงของศึกแชมเปี้ยนชิพสกอตแลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างเลดโรเวอร์ทีมอันดับที่เจ็ดของตารางครับสำหรับคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีเลยครับทีมอย่างดันดีชนะคู่แข่งไปสามเสมอไปสองไม่แพ้กับใครนะครับแล้วก็เล่นในบ้านสองนัดหลังสุดนี้ฟอร์มโหดด้วยนะครับชนะรวดทั้งสองนัดแล้วยิงประตูใส่คู่แข่งไปสิบลูกเสียให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าดีทั้งเกมรุกดีทั้งเกมรับนะครับกำลังมั่นใจแบบนี้วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างเรดโรเวอร์ซึ่งถือช่วงหลังนี้อาการหนักแล้วครับสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นแพ้ไปสามแล้วก็สามเกมหลังสุดในการออกไปเยือนแพ้รวดทั้งสามนัดนะครับกำลังขาดความมั่นใจอย่างรุนแรงก็เชื่อว่าเกมนี้ครับทีมอย่างดันดีเล่นในบ้านน่าจะต่อยอดออกไปได้อีกหนึ่งเกมนะครับเชื่อว่าเกมนี้จะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับสองคู่ชูชื่นในคืนนี้ของผมนะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับคู่แรกครับเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้แล้วก็คู่ที่สองครับเชียร์ทีมอย่างดันดีไปได้เลยนะครับ เอาละครับเกมในค่ำคืนวันนี้ที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยของผมนะครับก็จะเป็นเกมระหว่างเบนฟิก้านะครับจะเปิดบ้านเอสตาดิโอดาลุสครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างอินเตอร์มิลานนะครับสำหรับทีมอย่างเบนฟิก้านะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีมากๆครับเก้านัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการพวกเขาชนะคู่แข่งไปแปดนัดนะครับและสถิตินะครับในการเล่นในบ้านตัวเองนะครับแปดนัดหลังสุดชนะคู่แข่งไปหกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ความโหดของพวกเขาอีกหนึ่งอย่างครับถ้านับเฉพาะการเล่นที่เอสตาดิโอดาลุสในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้หกนัดนะครับปรากฏว่าเบนฟิก้าทำได้ดีมากๆครับชนะคู่แข่งไปห้าเสมอไปหนึ่งไม่แพ้กับใครนะครับทีมเก่งๆมาเยือนที่นี่นะครับอย่างทางเปแอสเชอย่างยูเวนตุสก็ไม่สามารถชนะออกไปได้ครับตัวหลักๆวันนี้ครับลงเล่นกันได้ครบครับกอนซาโลรามอสดาบิดเนเรสครับจาวมาริโอจะเป็นตัวผู้เล่นชุดหลักนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอินเตอร์มิลานซึ่งอินเตอร์มิลานผลงานช่วงหลังอาการหนักครับหกเกมหลังสุดไม่ชนะใครมาเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับแล้วสถิติในการเล่นเกมเยือนใน ยู ซี แอล ฤดูกาลนี้ครับสามเกมหลังสุดไม่ชนะคู่แข่งเลยแม้แต่เกมเดียวครับดังนั้นเกมนี้ครับเชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าไปได้เลยครับเล่นในบ้านพวกเขาไว้เนื้อเชื่อใจได้ดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าไปได้เลยเลยครับ เอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับใครอยากจะได้บทวิเคราะห์วิจารณ์ดีๆบทวิเคราะห์วิจารณ์เชิงลึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยนะครับหากใครสนใจรับข่าวสารนะครับหรือว่าบทวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ